ทันทีที่เจ้าแห่งนรกใช้นิ้วสัมผัสลูกกรงเหล็กหนาก็เริ่มละลายทำให้เขาออกจากคุกมาอย่างง่ายดาย เมื่อเขาก้าวออกจากสถานีตำรวจ ก็มีตำรวจคนหนึ่งวิ่งเข้ามาชกหน้าเขาเต็มแรง แต่เขากลับไม่รู้สึกอะไรเลย เขาเพียงใช้มือประกอบขากรรไกรที่หลุดให้เข้าที่ เพราะเขาลงทัณฑ์เฉพาะคนผิดเท่านั้น ไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์ จากนั้นเขาหยิบโซ่เหล็กเส้นใหญ่ขึ้นมาสะพายบ่า แล้วผิวปากเรียกเกรซออกมา มันพุ่งทะยานมาหาเขาราวกับมีชีวิต เขาวางมือบนยานพาหนะ และใช้ไฟนรกเปลี่ยนร่างของมันให้เป็นเฮลไซเคิล เครื่องจักรสงครามที่ประกอบไปด้วยโซ่และหัวกะโหลก ซึ่งลุกโชนด้วยเปลวเพลิงนรก เขาขึ้นคร่อมมัน แล้วเริ่มตระเวนตรอกมืดทั่วเมือง ทุกที่ที่ไปจะทิ้งรอยเปลวเพลิงไว้ ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ มีอันธพาลจี้ผู้หญิงด้วยมีด เขาพุ่งลงมาในทันที แล้วบอกให้ผู้หญิงถอยออกไปก่อน เขาคว้าตัวอันธพาลไว้ ชายคนนั้นพยายามแทงเขาด้วยมีด แต่มันกลับละลายคามือ เพราะความร้อนอันมหาศาล จากนั้นเจ้าแห่งนรกก็เปิดดวงตาแห่งอาบัติ เปลวไฟพุ่งออกมาจากดวงตาของเขา เผยให้เห็นบาปทั้งหมดของอันธพาล ทั้งลักทรัพย์ ฆาตกรรม และอีกนับไม่ถ้วน ไม่นานวิญญาณของอันธพาลก็ถูกเผาจนเขาร่วงลงกับพื้น หลังจากนั้นเขาก็ขึ้นเฮลไซเคิลของเขาอีกครั้ง และออกไปลงทัณฑ์คนบาป ดวงอาทิตย์เริ่มโผล่พ้นขอบฟ้า พลังของเขาค่อยๆ จางหาย ยานพาหนะของเขากลับไปเป็นเพียงรถธรรมดา และเจ้าแห่งนรกก็ค่อยๆ กลับคืนสู่ร่างมนุษย์ ถ้าคุณได้รับพลังพิเศษแบบนี้ คุณจะใช้มันทำอะไร